สวัสดีค่ะพี่กอบวันนี้เรามากันที่จังหวัดอะไรคะ
อ๋อมาจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอำเภอหล่มสักบ้านคลองสีฟันครับผมมาอยู่สวนส้มโอคุณลุงเลยครับผม
คุณลุงวุฒิศรีศิลป์ครับ
ค่ะหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Transform แล้วมีความประทับใจยังไงบ้างคะ
ประทับใจมากเลยครับ เพราะว่าใช้ตัวนี้แล้ว มันจะ ย่นเวลาเข้ามาอีกครับ
ลดเวลา ค่ะ
อืม
พอดีเคยใช้อย่างอื่นมามันประมาณ1 เดือนถึงย้ายปลูกได้
ค่ะ
ถ้ามาใช้ตัวนี้แล้วประมาณ3 สัปดาห์ก็
อ่ะ
ย้าย
คุณลุงได้ใช่ไหมครับ
Transform นี่ถูกใจมากครับถูกใจมาก
ค่ะผลิตภัณฑ์ของ Successmore เนาะ Transform
ครับครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูสวนส้มโอกันนะครับผม
อ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมสวน ของคุณลุงมดเนาะจากประมาณ2 เดือนที่แล้วเราได้มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
วันนี้ก็ จะมา ติดตามผลงานของ Transform เนาะว่า ทั้งสองสูตรนี่ว่าใช้เป็นยังไงบ้าง โอเคแล้ววันนี้เรามาอยู่กับพี่นกนะคะ ลูกสาวของลุงวุฒิเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ว่าจากที่ใช้แล้วระยะ เวลาตั้งแต่ที่เริ่มใช้คราวที่แล้วเนาะ2 เดือนแล้ว มีความประทับใจยังไงบ้างกับ Transform ค่ะ ของ Success More เนาะ
ค่ะ ค่ะ ได้ใช้แล้วนะคะ ลูกดกขึ้นนะคะ ก็โตเร็วนะคะ ผิวก็สวยนะคะ ลองใช้แล้ว แล้วเราก็ไปเดินดูได้เลยนะคะ แล้วก็ แมลงก็ไม่มีนะคะ
อ่า
ก็คือผิวก็จะสวยขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ จากที่เคยแต่ก่อนผิวมันไม่สวย แต่ก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ลูกก็ดกขึ้นนะคะ เนี่ยที่ออกมาใหม่ก็ดกผิวก็สวย จะไม่มีแมลงเจาะอะค่ะ
โอเค
ค่ะ เดี๋ยว
ไปเดินดูต้นอื่นๆเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ไปเดินดูต้นอื่นอีกนะคะว่าเป็นยังไงบ้างว่าดกเหมือนกันทุกต้นหรือเปล่า
โอเค ค่ะ
อืม
ค่ะ ค่ะจากการใช้แล้วนะคะ ก็ทำให้ผลดกขึ้นแล้วก็โตเร็วนะคะ ลูกก็ดกขึ้นแล้วก็ ผิวก็สวยขึ้นนะคะ แมลงก็ไม่ค่อยมีนะคะ ค่ะ สังเกตได้ อันนี้ต้นนี้ก็อยู่ประมาณ 3 ปีกว่านะคะ เกือบ 4 ปี แต่ก็ให้ลูกดกแล้วอะค่ะ ปกติถ้าปลูกส้มโอนี่ประมาณ 5 ปีถึงจะให้ผลนะคะ แต่ ลองใช้แล้วก็ไม่ถึง 5 ปีนะคะ ประมาณ 3 ปีกว่ากับ 4 ปีก็จะให้ผล ออกผลแล้วค่ะ จะให้ผลผลิตแล้ว ค่ะ
แล้วหลังจากเนี้ยค่ะที่ว่าเก็บเกี่ยวไม่ใช่ค่ะหลังจากที่ใช้ Transform ไปแล้ว2 เดือนนับจากตั้งแต่เนี้ยค่ะ ก็คืออีกประมาณกี่เดือน อีกประมาณกี่เดือนถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะคะ
ค่ะ ค่ะส้มโอก็2 เดือนหลังจากนี้ก็นับไปอีก6 เดือนนะคะ ถึงจะตัดได้ส้มโอก็ 8 เดือนถึงจะ
อ๋อ
ให้รับประทานได้ค่ะ ถึงจะมีรสชาติอร่อยขึ้น
เขาทำช่วงไหน ส่วนไหนระยะ เขาทำช่วงไหน
ส่วนใหญ่นี่ส้มโอเนี่ยนะคะเขาจะทำกันประมาณช่วงไหนที่ว่าเวลาเก็บเกี่ยวหรือว่าออกผลนะคะเขาจะอยู่ประมาณช่วงเดือนไหน
ค่ะ ช่วงเดือนกรกฎาถึงสิงหานะคะ คือจะให้ลูกดกตัดเก็บผลที่เขาจะมาตัดไปส่งต่างประเทศแล้วนะคะ
อืม
ก็ประมาณช่วงนั้นจะออกเยอะมากค่ะ คือช่วงนี้ก็คือจะออกนอกฤดูกาลแต่ก็ให้ผลดกเหมือนกันถ้าจะตัดได้ก็ประมาณช่วงตรุษจีนนะคะ
และแปลงนี้ส่งขายที่ไหน
ค่ะ
ประมาณกุมภา
ค่ะ
แปลงนี้ส่งขายที่ไหน
แล้วของที่สวนเนี่ยค่ะจะส่งขายที่ไหนบ้างคะพี่นก
ก็จะมีตลาดที่จีนแล้วก็แคนาดานะคะ ช่วงนี้ที่มีพ่อค้ามาส่งขายอะค่ะ
เยี่ยมเลย
ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นก็คือแล้วสุดท้ายนี้นะคะอยากจะถามพี่นกว่าผลิตภัณฑ์Transform นะคะของ Successmore นี่ตอบโจทย์ยังไงบ้างคะพี่
ค่ะถ้าได้ลองใช้แล้วค่ะก็คือให้ผลผลิตดีขึ้นผิวก็สวยนะคะให้ลูกดกนะคะแล้วคุณภาพของส้มโอก็ดีขึ้นนะคะ ค่ะ จากที่ได้ลองใช้ก็ดีขึ้นนะคะจากเดิม จากผิวไม่สวยก็จะสวยขึ้นนะคะแล้วก็ดกขึ้น ได้คุณภาพดีขึ้นนะคะ ตอบโจทย์ได้ดีมากค่ะ
มันลดต้นทุนไหมคะหลังจากที่ใช้Transform ไปแล้วอะค่ะ
ค่ะได้ลดต้นทุน ลดต้นทุนเยอะเลยค่ะแล้วก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นค่ะ
กี่นาที